จากการป้องกันหรือว่าเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต่อเนื่องกันที่การเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลาครับเพราะว่าทางเทศบาลนครยะลาเนี่ยเขาเร่งลอกผักตบชวาที่คลองลำดาครับเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนลดเสี่ยงน้ำท่วมครับ
ค่ะ
เทศบาลนครยะลาครับโดยสำนักงานช่างและก็งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการลงพื้นที่ดำเนินการลอกผักตบชวาและวัชพืชในคลองลำดาหมู่ที่ 2 ตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงการปฏิบัติงานครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้นำเรืออลูมิเนียมท้องแบนครับติดเครื่องยนต์เข้าไปในพื้นที่เลยครับเพื่อใช้ในการลำเลียงวัชพืชออกจากลำคลองอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีเป้าหมายหลักเนี่ยเพื่อเปิดทางให้กับน้ำเนี่ยสามารถระบายได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นลดปัญหาน้ำไหลช้าหรือว่าน้ำท่วมขังในพื้นที่เขตเมืองซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกหนักครับ
คลองลำดานะคะถือเป็นหนึ่งในเส้นทางระบายน้ำสำคัญของพื้นที่เมื่อมีวัชพืชอย่างผักตบชวาเจริญเติบโตหนาแน่นจึงส่งผลให้การระบายน้ำชะลอตัวและเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมในชุมชนเทศบาลนครยะลาจึงได้มีการเร่งดำเนินการขุดลอกคลองในช่วงก่อนฤดูฝนเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำนั้นมีประสิทธิภาพและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดกับประชาชนเทศบาลนครยะลาได้มีการเน้นย้ำว่าการดูแลในเรื่องของการระบายน้ำเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงฝนตกชุกซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเขตเมืองและพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมกันนี้เทศบาลยังขอความร่วมมือจากประชาชนในการช่วยการดูแลลำคลองไม่ทิ้งขยะหรือวัสดุใดๆลงในแหล่งน้ำและมั่นใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยจากภัยน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะ